อ้าวแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้กลับเข้ามาอยู่ในช่อง iQAnimation ก็จะเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง iQAnimation ด้วยนะครับแล้วเราเข้าไปดูกันเลย คือเกมนี้จะเป็นแนวพวกแบบ จะเรียกว่าแนวอะไรดีครับ <laughs> จะเป็นแนวการสร้างปราสาทเหมือนเกมทั่วไปอะแต่นี่แค่อยู่ใน Roblox เย่นั้นโหปราสาท <laughs> โห มีคนเต็มเลย ผมก็จะมาขุดไม้1 วัน โอ้ อ๋อ คือขุดไม้มันจะได้ไม้เอง <laughs> ก็ใช่ ขุดไม้ก็ต้องได้ไม้ คือเราต้องเอาไปขายตรงสีฟ้าใช่ไหม ใช่ไหม เอาไปขายตรงสีฟ้านี่แหละ ตรงที่มันเป็นฟ้าฟ้าน่าจะได้เงินนะ แล้วทำไมเรามีเงินแถมมาด้วย435 บาท เรานี่ รวยจริงๆ มีตั้ง 435 อ๋อ ซื้อเกาะเหมือนไอเกมนั้นใช่ไหมที่เคยเล่นอยู่แต่ไม่ได้อยู่ใน Roblox มันซื้อเกาะอย่างนี้นี่เองอ๋อ เดินเข้าไปเหยียบเองแล้วก็บอกอ๋อเอ้ย มีเรื่องอียิปต์ด้วยเราจะเอาอียิปต์ดีกว่าเนี่ยเอาอียิปต์ ชอบอียิปต์สุดละ เอ้ยญี่ปุ่นสวยนะ แต่เอาอียิปต์นี่แหละโคตรแพง <laughs> โอเค เงินในเกมนะเนี่ยแค่เงินไม่พอก็เลยต้องเติมอ่ะแต่ไม่มี Robux อ่ะเอ้ยเขามีอะไรให้สร้างเนี่ย เดี๋ยวค่อยกดแล้วกันขอทุบไม้ก่อน จึ๊บจึ๊บ โถบ้านหนูนี่มีคนเอ้ามีคนงานด้วยเหรอเกมเนี้ย เฮ้ยก็ดีดิ สร้างคนงานแล้วก็ให้มาขุดไม้ไง แล้วทำไมคนงานเขามีเยอะจังเลย แต่ช่างก่อน ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ เฮ้ย การทำเกมอย่างนี้ก็โอเคนะสนุกดี เฮ้ย บ้านด้วยแฮะ เฮ้ยบ้านอะไรอ่ะ บ้านให้ใครอ่ะเอ้ย อ๋อคนงานขุดต้นไม้คนเดียวอ่ะคนเมื่อกี้ได้ achievement ด้วย <laughs> โอเคอุ้ยเงินเรานี่เยอะแล้วเนี่ยว้าว ไป วางพื้นวางพื้นวางพื้น โอ้แม่เจ้า มันทำได้เยอะแยะเลยอ่ะถ้ามีบ้านหลายหลังก็เท่ากับว่ามีคนงานหลายคนนะสิ ดีมากเลยนะเนี่ยชอบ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  เอ๊ะ เก็บช่างมันเถอะ ว้าวฟึบเก็บไปดูบ้านคนอื่นดีกว่าบ้านหลังนี้ เฮ้ย สวยดีสวยดี เพื่อนมอง บ้านหลังนี้ก็โอเคอยู่ ใกล้ไปถึงเป้าหมายส่วน บ้านหลังนี้บ้านทะเลทรายว้าวสวยเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเพื่อนถือมีดมา ใจเย็น ส่วนบ้านหลังนี้ยังเล็กอยู่นะ โอ้โห ก็ น่าจะเพิ่งเล่นนะเอาเจ้าของบ้านนะใจเย็น <laughs> เจ้าของบ้าน โอเค หมุนหมุนหมุน <laughs> โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละก็ลงมาตรงนี้ บ้านเราใช่ไหมอันเนี้ยใช่ใช่ <laughs> ลืมบ้านตัวเองโอ้โห ก็มันคล้ายๆเอ้ย มีคนบุกรุกเหรอ ใครอะใครบุกรุกเพื่อนเหรอ ช่างก่อน วางกล่องก่อน ไปบ้านดิเฮ้ยยังไงยังไง มีป้อมปราการด้วย ทุบก่อนทุบก่อน โจนี่ชุดแดงเราชุดฟ้า <laughs> อยากอยู่ฝั่งแดงอะ <laughs> ชอบสีแดงอะ เอ๊ได้ทำไม achievement มาบ่อยจัง ได้อยู่นั่นแหละ achievement อะไรจะได้เยอะได้แยะขนาดนั้นเนี่ยโห ขุดไม้ขุดไม้ขุดขุด ขุด ก็ดีนะเกมแนวอันนี้ก็สนุกดีผมก็ชอบอยู่ หอคอยมันซื้อไม่ได้อะ เนี่ยอะไร เอ้า ต้อง Robux อีกแล้ว ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ Robux เท่าไหร่เพราะผมไม่มีเงิน โอเคผมก็จะมาสร้างโน่นสร้างนี้สร้างนั้น <coughs> มา เราควรจะอัปเกรดป้อมปราการดีไหม มันอัปเกรดได้ปะเห็นบ้านมีให้อัปเกรดอยู่แต่ไม่รู้ว่าป้อมปราการให้อัปเกรดเปล่า ถ้ามันอัปเกรดได้ก็น่าจะดีเอ้ย เดี๋ยวโอ้โห Robux อีกแล้ว อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น ชีวิตมีแต่ Robux หรือไงเนี่ยเรา เฮ้ยโจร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  โจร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  โจรตุเย่นอนเอ้ยนี่ไงอัปเกรดได้ด้วยเอาเงินไม่พอเอา ตัวใครตัวมันนะ เฮ้ย ทำไมเงินถึงไม่พอนะ เอ้ยบ้านก็อัปเกรดได้เมื่อกี้เห็นปุ่ม ก็บอกไปแล้วไงว่าบ้านอัปเกรดได้ <laughs> เอ้ยเล่น ก็สนุกดีนะแต่ อยากให้เกมเขาทำแบบเราสามารถทำสงครามแบบทำสงครามกับเพื่อนได้อะไรแบบนั้น มันจะสนุกมากเลยสร้างอยู่ดีๆเดี๋ยวเพื่อนก็มาบุกอะไรแบบนั้นแล้วเราก็ไปบุกเขากลับอะไรแบบนั้น <laughs> แต่ต้องมีกองกำลังอะไรวะเนี่ยแล้วก็ของก็ต้องมีเยอะกว่านี้ด้วยนี่มันมีแค่4อย่างเองอะ อยากให้มันมีแบบพวกแบบของเยอะๆนู่นนี่นู่นนั่นเยอะๆอะ ภาพมันเริ่มมืดๆนะในจออาจจะไม่มืดแต่ผมมืด <laughs> ปรับหน่อย โอเค แมปก็ คนเอ้ย บุกรุกแล้วโหเมื่อกี้มีน้ำตกสีทองด้วยของบ้านเพื่อนอะ ตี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 โอ้ ตัวเย่ไปแล้วเนี่ยเขามีน้ำพุ ในน้ำพุทองเหรอ น่าจะใช่นะ เรายังไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ขยายโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โหฟ้าผ่า ไม่ได้ในเกมนะในชีวิตจริงโอ้ฟ้าผ่า เสียง โอ้โหโอ้โหยังไม่อยู่อีก โอ้โห มาได้จังหวะดีมากค่ะเราพูดอยู่เลย อยู่ๆก็ฟ้าผ่าลงมา เสียงนี่ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินด้วยนะครับ เสียงนี่คือแบบก็ไม่ได้ดังแหละแต่มันก็ทำให้พื้นห้องสั่นหน่อยนิด แต่ตรงนั้นนั่นเป็นนี่หมู่บ้านใช่ไหมเป็นหมู่บ้านโจรเราไปตีเลยไปตีเลยมันจะได้ไม่บุกตีตีตี เอาตีไม่ได้ เอา อะไรวะเนี่ยเกมนี้ตีก็ไม่ได้ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยเกมเนี้ยเฮ้ยโจรบุกโจรบุก สงสัยคงกลัวนะที่เราไปตีบ้านมันเมื่อกี้ โหนอนสไลด์กับพื้นเลย หินอีกละเราขุดหินกันได้ไหมเนี่ย คงไม่ได้หรอกมั้ง เพื่อจะมีหินเป็นเครื่องประดับอยู่เลยอะ อยากรู้จังเลยถ้าเราไม่ขุดหินเนี่ย เราขุดแต่ต้นไม้แล้วทำไมปราสาทกับบ้านที่เราเพิ่งซื้อตะเกียทำไมมันถึงมีหินได้อะ หรือว่าต้นไม้คือหิน เอ๊ะงง <laughs> มันคือเกมเกมจะทำอะไรก็ได้มันไม่ต้อง ตามหลักฟิสิกส์ตลอด มาเราจะมาอัปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่งอัปเกรดปราสาทอัปเกรดคนงานดีไหม คนงานก่อนดีกว่าเพราะว่า ปราสาทแพงอยู่ แพงเปล่า ดูก่อนอุ้ยไม่แพงนี่ ถูกอยู่ถูกอยู่นั่ง 1.5K 4K ก็จะเป็นอันต่อไป นะว้าวอันต่อไปก็สวย มา ไปขุดไม้เอ้ยบุกรุกอีกแล้วเหรอเนี่ยมันจะบุกรุกอะไรกันเยอะกันแยะเนี่ย ชีวิตไม่มีอะไรจะทำหรือไงให้พวกโจรนี่ คือนอนสไลด์อีกแล้ว ชอบเวลามันนอนสไลด์มากเลยโจรเนี่ย โอ้บ้านเพื่อนโอ้ โห ชอบน้ำพุทองเขาอะเราซื้อได้ไหมเราซื้อมาตั้งได้ไหมมีให้ซื้อไหม อยากได้อียิปต์อะแต่มันต้อง 6K น่ะ ต้องไปถึงไอ้ตรงประตูนั้นปอแต่แบบนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ย แต่ว่าน่าจะต้องไปถึงประตูไอ้ตรงประตูที่มันเป็นน้ำนะเนี่ยนั่นน่ะ เนี่ยไอ้ตรงข้างหน้าเราเนี่ยนั่นน่ะอันน่ะ นั่นแหละเราถึงจะไปถึงได้อะ ไม่แน่ใจนะว่าใช่เปล่า ถ้าถึงประตูหน้าจะไม่ต้องเสียเงินและสามารถเข้าไปเลย แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้สร้างจนมาเยอะ ซึ่งคลิปมันก็แบบยาวมากถ้าผมให้ ต่อนะครับ เนี่ยมันใกล้ถึงประตูนี่แล้วที่ผมเคยบอกไปตอนคลิปต้นๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะเสียเวลา เอ้ยเสีย <laughs> เวลาเป็นอย่างมาก ผมก็เลยตัดคลิปมา ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเงินที่ เยอะมากๆ และผมก็จะขยายต่อ รอนะครับ รอต่อเอ้ย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะก็ ซอมบี้เหรอ ไม่ใช่กอบลินนะทำไมกอบลินตัวใหญ่จังเลยอ่ะกอบลินระดับไททันเหรอเนี่ยโห โอ้กำลังจะตัดคลิป <laughs> เห็นเลยโหกอบลิน นายเป็นเทพ ของสัตว์ประหลาดใช่ไหมเนี่ยทำไมนายตัวใหญ่จังเลย หวังว่าโจรจะไม่บุกต่อนะ ถ้าอย่างนั้นนี่ประเทศล่มสลาย และผมก็ไปรู้มาด้วยว่าคนงานที่ขุดต้นไม้ให้กับพวกเราเนี่ย มันก็สามารถโจมตีศัตรูเวลาบุกเข้ามา และป้อมปราการก็โจมตี ซึ่งมันก็โจมตีอย่างดีมากเลยนะครับ เฮ้ยโจร <laughs> เพิ่งพูดไป โจรบุก เฮ้ยทำไมรอบนี้มาบุกเยอะผิดปกติ อาจจะแบบเวลาเรานานๆแล้วมันแบบ มันจะบุกเยอะอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปแล้วกัน เพราะมันเสียเวลาเป็นอย่างมากนั้น ทุกคน รอดูได้เลยครับ ว่าผมจะไปถึงขนาดไหน ว้าว ผมได้กล่องสมบัติด้วยโอเคไปต่อไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยผมก็ได้นี่ ไอ้นี่บ้านโจรด้วย เอ๊ะ ใช่ใช่ บ้านโจรโอ้ บ้านโจรนี่โคตรดูเลยไม่ใช่บ้านโจรดิบ้านทหารเออโอ้โหพูดแต่บ้านโจรอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอเค นั้นตัดต่อนะกันนะครับ ไป go จนตอนนี้ผมได้สามารถเปิดประตูได้แล้วสามารถไปโลกอียิปต์ได้แล้วใน Achievement ด้วย สุดยอดวู้ฮู้นั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ คนที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง iQAnimation และเราจะไป แล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ฮู้ นี่มันมีแบบพวกนี้ด้วย โอ้อันใหม่ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ